วันนี้ได้ออกมาเปลี่ยนที่นั่งบ้าง มันก็ดีนะ ถึงแม้ว่าจะต้องระวังตัวกันอยู่ แต่อย่างน้อยเนี่ย มันก็ทำให้สมองโล่งขึ้นมาก
Don't say it's not a-okay when you're not here when the seasons change.
ได้ออกมานั่งสังเกตคนที่ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้หน้ากากแบบนี้ พวกเขากำลังรู้สึกยังไงอยู่นะ ส่วนตัวผมก็ขอแค่มีความสุขกับอาหารง่ายๆ ริมถนนพระอาทิตย์ กับเพลงคุ้นหูสไตล์ 90 พอฟังแล้วอ่ะทำให้นึกถึงสมัยเรียนนะ ที่พวกเรามักจะมานั่งเล่นแถวเนี้ยกันอยู่บ่อยครั้งเลยล่ะ อ๋อ แล้วก็น้องแมวอีกตัวสินะ ที่นั่งมองสิ่งมีชีวิตภายนอกแบบเรา เวลาแบบนี้คงไปไหนไกลไม่ได้ แต่นั่นก็ไม่สำคัญเท่าคนข้างๆหรอกครับ
Bloom, which means you're coming home real soon, but I can't help from singing out of
ได้นั่งมองรอยยิ้มที่มีความสุข ในสถานที่ที่เขาชอบ อย่างร้านกาแฟเก๋ๆร้านนี้ ได้มีขนมอร่อยๆ อย่างครัวซองสักชิ้น
Don't tell me that it's a-okay.
แล้วก็น้ำช็อกโกแลต
I'm not playing that kind of game with you.
ของโปรดเขาเลยล่ะ
You told me count to 10 then seek, but it's after
ส่วนตัวผม
Can't see you in the parking
ขอแค่กาแฟสักแก้ว แล้วนั่งมองธรรมชาติที่เปลี่ยนไป วันนี้มันดูสวยขึ้นนะ หลังจากที่ไม่ได้นั่งมองมันมานาน
In the springtime sounds
การเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง มันอาจทำให้ชีวิตเราลำบากขึ้นบ้าง แต่มันก็ยังพอมีพื้นที่ ให้เราหาความสุขเล็กๆให้กับชีวิตได้ อย่างของตัวผม คงเป็นอาร์ตแกลเลอรี่ที่มันไม่ใหญ่มาก กับนิทรรศการหมุนเวียน ที่ได้เดินเล่น ตามประสาคนไม่ชอบความวุ่นวาย ถึงมันจะไม่ใช่การเดินทางไปสูดอากาศธรรมชาติเหมือนเคย แต่มันก็ช่วยทำให้ผ่อนคลายได้นะ
And I can see the flowers bloom, which means you're coming home real soon, but I
การเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง มันอาจจะไม่ได้เป็นไปดั่งใจเรานัก แต่บัตรเครดิต Tomorrow สามารถเปลี่ยน cashback เงินคืน ให้ได้ตาม lifestyle เรา อย่างน้อยคนข้างๆเรามีความสุข ชีวิตเราก็สบายขึ้น